แกะสลักกุหลาบกลีบม้วนจากหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าเนื้อมันจะแกะสลักง่าย ถ้าเริ่มแกะใช้หัวไชเท้าจะดีกว่า เราก็จะตัดหัวไชเท้ามา อันนี้ก็จะประมาณสามเซนครึ่งนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณห้าเซน ขนาดจะแล้วแต่หัวไชเท้าด้วยนะคะ แล้วก็กะเอาให้ประมาณนี้ มันก็จะมีฐานดอกแล้วก็มีกลีบ กลีบนอกแล้วก็กลีบใน เราเริ่มจากการเกลาทรงตรงท้ายดอกนะคะ ให้เป็นทรงเพชร ได้ทรงประมาณนี้ ได้แล้วทีนี้เราจะแบ่งห้าส่วน ให้เป็นกลีบนอกนะคะ ห้ากลีบ มันจะเหลื่อมกันนะคะ ตรงกลางเราก็จะเกลา ทีนี้เราจะทำเกลาตรงนี้นะคะ ปลายกลีบ ให้เป็นทรงมนๆ เพื่อที่จะเตรียมทำกลีบม้วน เกลาเสร็จแล้วนะคะ มนประมาณนี้ละ เราก็จะทำกลีบม้วน ตะแคงนะคะ แล้วก็กดมีดลงไป วาดให้เป็นเหมือนตัว ซี โค้งขึ้นมาบางๆนะคะ แล้วก็ตวัด กึ่งกลางกลีบ แล้วก็กดลงไป ในหนึ่งฝั่ง เราจะทำไปวนไปทางเดียวกันเพื่อความรวดเร็วนะคะ เหมือนเดิม วาดเป็นตัว ซี ถึงกึ่งกลางแล้วกดลงไป ครบ ทีนี้สลับฝั่งค่ะ กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่ง ทำเหมือนกัน วาดตัว C ถึงกึ่งกลางแล้วกดลงไป ตรงนี้ระวังมือด้วยนะคะ ครบแล้ว กลีบนอกเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาทำกลีบด้านใน เราเริ่มจากกลีบที่ห้านะคะ กลีบสุดท้าย กดมีดเข้าไป ให้มันอยู่กึ่งกลาง ระหว่างกลีบที่หนึ่งกับกลีบที่ห้าด้านนอกค่ะ แล้วก็เก็บ ทำไปให้ครบทั้งห้ากลีบค่ะ อันนี้เราก็ตัด เพื่อจะให้กลีบมันต่ำลงนะคะ เพราะว่าเป็นกลีบด้านในละเสร็จแล้วก็เราก็เริ่มสับหว่างเหมือนเดิม ระหว่างสองกลีบที่มันติดกันนี้นะคะ เราก็ซ้อนเข้าไป ได้แล้วค่ะ